สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านดงยอนะคะ และที่นี่ก็คือกะลาโฮมสเตย์ค่ะ
และนี่ก็คือแหล่งเรียนรู้ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมกะลามะพร้าว หรือที่เราเรียกกันว่ากะลาโฮมสเตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งกะลาโฮมสเตย์ตั้งอยู่ที่บ้านดงยอ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร แค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ สนใจแวะเวียนหัตถกรรมจากกะลามะพร้าวนะคะ ก็ขอเชิญชวนได้เลยค่ะ และผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวของที่นี่ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนครด้วยค่ะ และยังมีชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว ถึงขั้นมาขอเรียนด้วยแบบไม่อยากกลับประเทศเลย เขาบอกว่าชอบมาก Amazing มากๆ เลยค่ะ และผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้ที่มีความรู้ความสามารถ จะเป็นใครนั้นไปพบกันเลยค่ะ
คุณครูลำพึง กระโจม เป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านดงยอ พิทยาศิลป์ อันนี้ก็สามีเป็นทหารแต่ว่าเกษียณแล้ว คุณครูลำพึงก็นี่แหละค่ะ ทำเกี่ยวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกะลาสร้อยอะไรต่างๆ แล้วก็
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าแนวคิดที่คุณครูเอาตัวนี้มาเป็นนวัตกรรมคะ
ตอนแรกโครงงานอาชีพก็ทำขนม ทำขนมแล้วทีนี้ก็ทำเรื่อยๆ ขนมสารพัดอย่างเป็นหมดเด็ก ทีนี้เราได้แต่รูปภาพเอาไว้ติดจัดบอร์ด ทีนี้ก็เลยมีแนวคิดที่ว่า เออ ทำอะไรที่มันจับต้องได้ ก็เลยพอดีไปเจอตอนนั้นลูกไปสอบเตรียมทหาร ไปเจอหลานเขาเอาข้อมือมาเล่น ก็เลยถามว่า อ้าว อันนี้ทำจากอะไร พอดูแล้วไม่ใช่พลาสติก เขาก็บอกทำจากกะลามะพร้าว นี่ไง อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู ก็ในระหว่างนั้นประมาณ 1 อาทิตย์ ไปอ้อนวอนเขาขอเรียน ขอซื้ออุปกรณ์ที่ทำเป็นลูกปัด ก็ได้มา1 อาทิตย์
จากปราชญ์ชาวบ้าน
จากปราชญ์ชาวบ้าน
อ๋อจากปราชญ์ชาวบ้านค่ะ
โดยที่ลองผิดลองถูกคือเราต้องเจาะเม็ดกะลาตัวนี้ออกมาให้ได้ทำยังไงต้องเรียนรู้วิธี จากนั้นมาเราก็มาต่อยอดกับนักเรียน แล้วก็ ตั้งแต่ปี 48ก็ทำมาจนได้กลายเป็นโอท็อป
อืม ค่ะ
ค่ะจนโดนบังคับให้เป็นโอท็อป
เริ่มงานขนมนะมันต้นทุนมันสูงเราสอนเด็กกันทีนี้มันก็ยุ่ง
ค่ะ
มันต้องได้มือต่อมือมันอะไรมันยาก
อืม
แต่ที่นี่มาจับตัวนี้ แม้แต่เด็กเนี่ย เราจับสมาธิได้นะมันบางทีก็แยกเอาสีต่างๆไปกองรวมกันให้จับสมาธิ
เราใช้เยอะไหมคะ
ไม่เยอะลงทุนครั้งแรกถ้าสมมุติว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คืออุปกรณ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ตกอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆนิดนึงและเราก็ใช้ได้เกือบตลอดชีวิตเพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
อืม อืม
ทำอยู่แบบนี้ตอนแรกเลยเราก็ความรู้เบื้องต้นอะไรเจาะกะลาทำอะไรแบบไหนยังไงทำให้ดูหมดแล้วก็เริ่มวิธีการร้อยร้อยยังไงร้อยมีแค่สองแบบร้อยไปทางเดียวกันร้อยสวนทางกันแบบไหนบอกเขานิดเดียวก็รู้และทันนี้แต่
อืม
บางคนก็ทำช้านิดนึงด้วย
ค่ะค่ะ
อย่างนั้น
อืม
เราก็จะจัดไปสมมติว่า2 วันเนี้ยเขาได้ทั้งต่างหูข้อมือสร้อยคอเข็มขัด เราเอาเข็มขัดไว้ที่หลังเพราะว่ามันยากนิดนึงและมันเยอะ
ค่ะ
ใช้เวลาแต่พอถึงวันแรกไปแล้วเขาทำต่างหูทำข้อมือไปได้แล้วนี่
อืม
เรียบร้อยค่ะ
อืม
แป๊บเดียวเสร็จ เพราะว่ามีวิธีการร้อยง่ายมากเพียงแต่
อืม
ไม่ต้องจำชื่อลูกปัดก็ได้เพราะว่า ทำในเนี้ยตั้งชื่อลูกปัดจะสวยหรูเลยแล้วอันนี้เราก็ดูเอาว่าเออลูกปัดแบบนี้นะเอาตัวอย่างไปให้ดูเขาก็จะดูตามขนาดลูกปัดแล้วก็ทำ
อืม ค่ะ อืม
มีสุรินทร์หรือบุรีรัมย์ที่มายก
เดี๋ยวขอโทษนะหนูขอ
บ้าน
ค่ะ
ดู
ตัวนี้นะคะถ้าเราจะทำหลักสูตรที่เป็นการเรียนทำสร้อยเส้นนี้
อืม อืม
นะคะเราจะกำหนดหลักสูตรว่าระยะเวลาในการเรียนเนี่ยก็คือจะกี่ชั่วโมงแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างคะเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนสมมติว่าพวกหนูมาขอเรียนทำแค่สร้อยเส้นนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ายัดสร้อย
อืมถ้าจะเป็นเขามาเรียนนะคะปกติแล้ว
ค่ะ
จะให้จะสาธิตวิธีการทำลูกปัด
อืม
แล้วเรา
ก่อน
ใช้เครื่องมือจริง
ค่ะ
ใช้เครื่องมือจริงให้ทดลองแล้วทีนี้เราก็จะให้
เลยใช่ไหมคะ อ๋อ
เขาใช้ลูกปัดที่มันสำเร็จอยู่แล้วที่เรามีให้อยู่แล้วเนาะวัสดุที่มีเตรียมไว้ก็ทำ
ค่ะ
ค่ะ
ตามขั้นตอนจะใช้เวลาไม่นานเพราะแค่ประกอบ
อืม
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งเราเตรียมไว้รอเขาแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาได้รู้ด้วยว่าไอ้ก่อนจะมาเป็นลูกปัดกลมๆเนี่ยคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะทำอย่างนี้ค่ะ
คือเราจะมีคือเหมือนกับว่าเตรียมอุปกรณ์ส่วนหนึ่งไว้
อืม
เตรียมวัสดุไว้นี่
รอเรียบร้อยแล้วเตรียมวัสดุไว้
เขาก็ทำได้ทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายจะลองเจาะทดลอง
อืม ทำได้
ทีนี้จะกำหนดเวลาเป๊ะเลยไม่ได้เพราะบางคนมันความสามารถไม่เท่ากัน
อืม ช้าเร็ว
มันไม่เท่ากันนี่เราก็คุยกันนั่นแหละ
อืม เออ
และตัวที่ไปทำลูกปัดเนี่ยจะดูหรือเปล่า
อ่า
เครื่องทำลูกปัดใช่ไหมคะจริงก็อยากดูเนาะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้มันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ต้องไปข้างหลังบ้าน
ต้องให้คุณครูแจ็คกี้ลองสาธิตวิธีการทำไหมคะให้คุณหมอสอนกันทำลูกปัดสักนิดนึง
นิดนึง นะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะ
นะคะเรามาดูกระบวนการวิธีการ
อืม บรรยากาศหลังบ้านร่มรื่นไปด้วยต้นไผ่นะคะ
โอ้โหเมื่อคืนนี้
อืม
อืม
ทำให้ ลมมาเนี่ยลุกไปหมดเลย
คุณน้องแจ็คกี้ตามคุณพี่ตุ๊กมาเลยนะคะ
โลกใช่ไหมคะ
มันหมุนหมุนหมุนเลยเมื่อวานเลย
แล้วคุณยายตุ๊กกี้จะพามาดู
ค่ะคุณยาย
อ่า ขั้นตอน
อืม
อ่า เดี๋ยวคุณตาจะโชว์สาธิตวิธีการทำลูกปัด อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรคะคุณตา
ไอ้นี้เขาเรียกสว่านแท่น
สว่านแท่น เรียกว่าสว่านแท่น
สว่านแท่น หน้าที่หลักๆของสว่านแท่นนี่คือเจาะใช่ไหมคะเจาะกะลา
เป็นแบบของลูกปัด
เหมือนคล้ายๆทำเป็นแม่พิมพ์ในการเจาะเลยใช่ไหมคะ
อ่า ประมาณนั้นมันจะมีอยู่แค่สามสี่แบบแล้วก็
อืม
สามขนาดอย่างละสามขนาดแค่นั้นเองกะลามันก็จะมีแค่สองสีสีปกติสีน้ำตาลของกะลาเนาะ
ค่ะ
อ่อนแก่นิดหน่อยต่างกันแล้วก็มีสีขาวสีขาวนั้นได้จากกะลาไอ้ทึนทึกอ่ะที่ขูดใส่หน้าขนม
อื
อืม
ตัวนั้นมันก็เลยกลายเป็นสีขาวถ้าอ่อนมากไปพอเราเจาะออกมาปุ๊บมันจะเหี่ยว
ม
ลูกปัดจะเหี่ยว เราต้องใช้กะลาที่ค่อนข้างแก่นิดนึงแต่ยังสีขาวอยู่
โอเค
ต่างเราจะไปสาธิตเนี่ยเราให้เด็กเจาะอะ
อ๋อ
ลูกปัดมันแทนที่จะตกลงตรงๆ
อืม
เราทำวิธีให้มันออกข้างๆ
ค่ะ อ๋อ
เขาจะขัดจากข้างบนนะคะมันจะใช้วิธีเหมือนขัด
อืม
ก็ตัก มันขึ้นมา เจาะรูเดิมจะมีรูเล็กๆโผล่ขึ้น
หล่อนมีแค่นี้
อ๋อแต่นี่เหมือนจะรอให้
ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว เป็นผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่นับว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ตลอดจนเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของการเรียนรู้ เพื่อนำกะลามะพร้าวที่เป็นวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นเครื่องตกแต่งบ้าน เครื่องประดับและเครื่องแต่งกายของสุภาพสตรี โดยปัจจุบันมีการออกแบบกระเป๋าถือ สุภาพสตรี เข็มขัด เข็มกลัด ปิ่นปักผม และสร้อยต่างๆค่ะ